โอ้ มามาอีกแล้วมาอีกแล้วตบมือหน่อยลูกโอ้ ขอเสียงหน่อยขอเสียงเสียงหน่อย ว้าว โอเคนะ เอาเอา รางวัลที่หนึ่งถ้าไม่นั่งลงไม่ประกาศชื่อนั่งลง เออนั่งลง มือสั่นเลยแกะไม่ออกเลย รางวัลจากท่านผู้อำนวยการ จับฉลากให้โอ้โห ของขวัญจากท่านผู้อำนวยการเด็กชายณัฐภูมิภูลทองพันธ์ ด้วยรับรางวัลใหญ่ด้วย น้องภูมิค่ะข้างในช่วยเอาเด็กมาด้วยค่ะ มาค่ะรับทุนเมื่อกี้ด้วยค่ะโชคดีสองเท่าสองเด้งเลยสองต่อเลย อยู่ไหนคะเด็กชายณัฐภูมิ สกุลแสนเกษมโชคดีคนต่อไปใครไม่นั่งไม่ได้รางวัลนั่งลง
ผู้โชคดีคนต่อไป
อยู่ในมือของครูจรแล้ว
อ่ะวิตื่นเต้นไหม
สะสะ ยำยำยำ สะสะ โกบอย่ามาเมืองลงต้องดูความปลอดภัยด้านหลังด้วยนะคะเดี๋ยววัยรุ่นจะตีกัน
อ้าวยกมือมายกมือสามจังหวะ
รถแห่แล้วค่ะรถแห่มานะคะ
ส่งยังแพ้แซ่บ
เออไปแล้ว
เออ เจ้า ส่งยังแฟนแฟนยังบอย
เอาแซดยังบอยเจ้าเจ้าชายแบดบอย
ส่งยังแพ้แซ่บยังบ่อย
ใจอยู่แค่นี้แหละ ไปแล้วค่ะ ไหนใครเป็นขวัญใจรถแห่ขอเสียงหน่อยเลย เจ้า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  อ้าวพี่กบพี่กบ อ้าว กบเรามาล้อกบอกอ้าว กบเรามาล้อกบอกกบเอ้ยทำไมที่ตก เจ้าเอ้ยทำไมที่ตก กบเอ้ยทำไมที่ตก เพราะคนมันกบ
เพราะว่ากบมันเอากบร้องเองกบร้องเอง
กบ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 
เจ้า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 เออเออเจ้า
กบกบ แสดงว่าไปงานแห่งชาติก่อนนะ
เอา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 
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะ
เอาไปลูกเอาไปลูก
โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะโอ๊ะ
ไปเพียง ไปเลย
โอ้ อ้าวไหนใครบ้างเดี๋ยวฝนเทลงมา วัยรุ่นตีกันค่ะ คอนเสิร์ตวันนี้
นี่วันนี้วันนี้เป็นจรวด
นั่นแหละที่อ่านผิดถูก
อ่าลุ้นนะคะลุ้นเป็นชื่อเราหรือเปล่านะคะ
อ่ะอ่ะพี่พี่โรดนี่ของคุณครูอาร์ต
นี่ มาแล้วค่ะ
จรวดจรวด
มาแล้วค่ะ
แกะแกะไทยแกะไทยแกะไทย
เดี๋ยวยากแล้วลุ้นลุ้น
ใครจะได้รางวัลอ้อเป็นห้องไหน
ห้องไหนนะคะ
แต้ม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 
ตามทางทาง ค่ะ
โอ้อ่านชื่อเองเลยค่ะ
อ่า อนุบาล
ลุ้นลุ้นลุ้นห้องก่อนดีกว่าค่ะ
อนุบาลอะไรนะ
มองไม่
เป็นพี่โตนะคะเป็นพี่โต
เว้ยพี่
อ่า
อนุบาลสามค่ะพี่โตแล้ว
อนุบาลสามห้องที่ลงท้ายด้วยเลขคู่
เอาไม่สองเอาสี่เอาไม่
เอ้ยไม่ใช่สามเหรอ เอาเอาเลขคู่เลขคู่เลขคู่นะคะ
เอา เบิ้ล
เลขคู่นะคะ
อ๋อชอบเลขเบิ้ล
อ่า
อ๋อ
ทับสี
โอ้
่
ย
สีสี่ สีชมพูใช่ไหมคะเป็นเด็กผู้ชาย
สีชมพูบานเย็นสีชมพูบานเย็น
อ่า อ่าเป็นเด็กผู้ชายชื่อเด็กชายเพชรเจริญงามหรือค่ะ
อ้าวลูกแม่ลูกแม่ แม่เอง
เจ้าอ่ะจะมาเร็วเร็ว
เท ลงมาเทลงมาเทลงมา
ไอ้น้ำท่วมทุ่งน้ำท่วมทุ่งน้ำท่วมทุ่งไอ้สร้างไฟเปียเจ้าเจ้าเจ้า ไอ้เสื้อไข่เปียเสื้อไข่เปียเสื้อไข่เปีย
โอ้โห
เจ้าเจ้าเจ้า วงนี้ถ้าไม่ตายก็ไม่เลิกนะคะเจ้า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  มาลุ้นรางวัลต่อไป
อ่า
เอาวัยรุ่นนั่งลงค่ะวัยรุ่นนั่งลงค่ะ
เพลงจบเราก็ลง
นั่งลงค่ะเอาพลจากหมู่บ้านข้างหลังนั่งนั่นน่ะหมู่บ้านอะไรน่ะ
แต่ แต่แต่ถ้าตีกันเลิกค่ะ
วัยรุ่นตีกันนะคะ
เลิกเลย ท่านรองวีรยุทธ์บอกชอบค่ะ ท่านรองวีรยุทธ์หาต้องรีบพอรอนะคะข้างหลังหมู่เก้าตีกันค่ะ
แล้ว อุ้ยเลขคู่ เลขคู่อีกแล้วค่ะลูกค้าเป็น อ่าเลขคู่อีกแล้ว
แต่แต่คนมีคู่ยังคะ
แทนโป๊กจึงของเราหมู
เอาไปทำไมไม่โป๊ะตึงให้เด้อ
เออทำไมก็เจอ
นะ
เป็น
โตอีกแล้ว
โอ้
ยเขาบอกว่าชอบของชิ้นใหญ่ เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงค่ะ
เอาละ
เด็กหญิงนันทพัฒน์ลำยงหนองสามทับสอง
ไอ้อีวะ ปัดเอวลันปัด ปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวเอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันลัน
เจ้าเสียงดัง เอวลันปัดลันปัดลันปัด
เอวโอ้ได้รางวัลสอง
ลันปัดเอวลัน
เจ้าเสียงดัง เอวลันปัดลันปัดลันปัดเออ เจ้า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 
เอายังค่ะ แม่กับลูกช่างมาเจอกันจริงๆเนาะ เอาแม่ไหม
ห้องครัวอะไรคะ
ห้องคุณครูบาร์บี้
บี
อ่ะขอบคุณค่ะด้วยท่านรองวีรยุทธ์ด้วยค่ะค่ะ เอ๊ะอ้าว ท่านรองท่านเดียวกันบ้านได้เลยค่ะ อย่าบอกว่าเป็นน้องเลี้ยงไม่ใช่นะคะถึงเกณฑ์แล้วค่ะแต่เลี้ยงเท่าไหร่
ยังไม่อยากเข้าฟังเพลงไหมฟังเพลงไหมคะ รู้สึกยังไงคะ โอเคเป็นการเข้าใจกันค่ะ อ่ะขอเสียงวัยรุ่นหน่อย
อ้าวเขย่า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 แล้วโยก ค่ะ บีบบีบค่ะต้องบีบเอามาแล้วเป็นชื่อใครต้องบีบนะคะต้องบีบกดลงไปสักหน่อยขออนุญาต ต้องบีบนะคะไข่ไข่ชุดนี้สองร้อยสิบห้าคนต้องบีบอย่างเดียว
บีบออกมาแล้วนะคะอุ้ยบอบบี้ขาตื่นเต้นค่ะ
เด็กหญิงเด็กหญิงโกโกวาพูดสิคะ
อุ้ยเด็กหญิงค่ะ
ห้องเจ้าของแน่นอนไม่หนีไม่ใช่
อุ้ย อุ้ย เลขคู่ค่ะ
มาไหมมาไหม
ไหมเท่านั้นอ่ะ
มา
โอ้มา อนุบาลสามค่ะ อนุบาลสามขอเสียงหน่อย สามทับสี่ไม่
เอาคุณครูโกโกวาหน้ามาเดี๋ยวฟังชื่อ
เด็กหญิง อ ระวันอินเตอร์
ออร่าออร่า
มาด้วยลงมาด้วยลงมาให้นั่ง ให้ได้ ต้องไปเปียกต้องไปเปียกต้องไปเปียกให้เสียไปเปียก
คุณครูแก้มคุณครูแก้ม
อ้าว วัยรุ่นคุยกันนั่งรอเรา
อ่าวัยรุ่นออกนอกพื้นที่ค่ะคุณครูแหม่มขาวัยรุ่นออกนอกพื้นที่ เดี๋ยวเราจะมีรางวัลเขาเรียกว่าอะไร popular vote กันของเรา
รางวัลยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดอีกหนึ่งรางวัลเดี๋ยวดู รางวัลโอ้โห พี่ฮีโร่กับพี่หมีพี่บาวนี่ พี่บาวพี่บาว
โอ้ครูบาบี้คะ
ฮะ กลับทางเขา
น้องอนุบาลสองค่ะอ่า
ไหนดูสิอุ๊บเป็นน้องบ้าง
ใช่ค่ะ
ห้องสีอะไรดูก่อน ห้องที่ไม่หวานแต่ก็หวานค่ะ
อ่า ไม่ทันมุกเตรียมกันก่อนปกตัวปุ๊บตึงโป๊ะ
โอเคห้องที่หวานแต่ไม่หวาน มีครูที่ชื่อหวานแต่ไม่หวาน
สวยที่สุดในโลกห้องเนี้ย
เด็กหญิงยานิสาพืชทองหลังอนุบาลสองทับสามค่ะ ยานิสายานิสา
ห้องครูน้ำตาลค่ะ
ห้องห้องครูน้ำตาลค่ะ
เอาน้ำตาลออกมาก็
ห้องคุณครูหวานแต่ไม่หวานน้ำตาลไม่ค่ะคน
อ่า น้ำตาลไหมไหมคะ
เออ เดี๋ยวก่อนเจ้าของงงนะนี่
งงหนูออกมาทำไมลูก ทำไมลูกโอ้กำลังเคี้ยว
อ๋อ อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านผู้หมวดอนุพงศ์นะคะยิ้มหน่อย
ตบมือ
ตบมือเย่ เด็กๆไม่ต้องถอดใจค่ะ ได้รางวัลทุกคนเพียงแค่เราจะได้ชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กเท่านั้นเองนะคะ
อีกหนึ่งชิ้นค่ะอ๋อ
เรามีแจกเยอะวันนี้ไม่แจกไม่หมดก็ไม่ต้องนอนค่ะวันนี้ ไม่หลับไม่นอนค่ะ
มาลุ้นมาลุ้นนะคะ
คุณครูจอยบีบดีๆนะคะ บีบแล้วง่ายไหมคะ
บีบไข่เหรอคะ เราตั้งใจบีบ พี่จอยบีบไข่ออกมาค่ะลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ
เด็กหญิงโกโกวาอ่านบ้าง
โอเคค่ะ
กลับทางอีกแล้ว
อุ้ยกลับทางเร็วค่ะ เลขคู่ค่ะ น้องนะคะน้องอนุบาลสองนะคะ
โอ้
เป็นผู้หญิงค่ะ
ย เดี๋ยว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 ขอดูก่อน
เลขคู่ค่ะ
อ๋อเลขคู่เลขคู่อนุบาลสอง
เลขคู่ค่ะ อ้าวเด็กหญิงที่เริ่มต้นว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่ชั้นอนุบาลสองทับสองเออ
เป็นเป็นห้องที่ชอบ เป็นห้องที่เป็นสีม่วงค่ะเอ้าสีม่วงไม่ใช่สีม่วง
สีม่วงค่ะ เด็กหญิงสสิประภาแสงนาคมาไหมคะ
อยู่ไหนคะมาไหมโอ้
มา ค่ะ
เอ้าดาวเต้นเรานี่นะ
เอวลัดปัดลัดปัด
เอ้า ลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดลั่นเอวลั่นปัด
เออ ปัดเจ้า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 
เสียง ปัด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 เอวลั่น เอวลั่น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 
เสียงดัง
โอเค ตื่นเต้นค่ะดีใจเอวไม่ลั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะยิ้มหวานหนึ่งสองสามสี่
วัยรุ่นตีกันข้างหลังเข้ามาด่วนค่ะ
ออกมา ทีมกัน ฮีโร่แบ็คแบทแมน โอ้ เหมือนมากเลยเซอร์ไพรส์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 มาก เซอร์ไพรส์อันนี้ไม้กวาดนี่ซื้อมาจากไหนคะ ไปไปเร็ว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 โอเค อ่าตอนนี้ตาเด็กๆบ้าง เราได้ผู้ชนะแล้ว ดีใจกับทีม มาแล้วมาแล้วส่งไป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  โอ้ยขอบคุณมาพี่เมฆงามอย่างเดียวค่ะวันนี้ กระโปรงมาเป็นชุด ลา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  โป่งไม่เจอค่ะคุณดูกัน แล้วโป่งอยู่ตรงไหนบัดนี้คุณโป่งแหว พี่บาวชนะอีกแล้วค่ะพี่บาว
รู้สึกดีใจจังเลย